สวัสดีค่ะ พบกันกับผึ้งเหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ผึ้งก็จะพาทุกคนมาดูแลสุขภาพเหมือนเดิมค่ะทุกคน และวันนี้นะผึ้งก็จะพาทุกคนมาทำแบบว่า สูตรสลายไขมัน เผาผลาญแคลอรี่ และช่วยลดน้ำหนัก โอ้โหมันเยอะค่ะ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของทุกคนนะคะ เรามาดูตัวช่วยกันค่ะ ว่ามันมีอะไร ชาค่ะ นี่คือชาค่ะ จะเป็นชาอะไรก็ได้ หรือจะเป็นชาลิปตันก็ได้ ส่วนนี้คือชาอูหลง นี่คือชาลิปตัน ประโยชน์มันดีค่ะ ทุกคน ใครจะใช้ชายี่ห้ออะไรก็ได้นะ แล้วแต่นะคะทุกคน ผึ้งอยากจะบอกว่าขึ้นชื่อว่าชาไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรนะคะทุกคน ใบชามีสารคาเฟอีนค่ะทุกคน มันจะไปกระตุ้นระบบการทำงานของร่างกายและสมองทำให้เรากระปรี้กระเปร่าในการทำงานนั่นเอง และที่สำคัญนะ ชาเขา มีสารต้านอนุมูลอิสระ และก็ช่วยบรรเทาโรคเบาหวาน ช่วยลดความดันโลหิต และก็ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดนะ และที่สำคัญนะ ช่วยเผาผลาญแคลอรี่ ช่วยเผาผลาญไขมัน ช่วยย่อยอาหาร ช่วยลดน้ำหนัก โอเค วันนี้นะ พูดถึงนะ ผึ้งจะเลือกใช้ชาอูหลงค่ะทุกคน ส่วนอีกตัวนะ ส่วนอีกตัวค่ะทุกคนค่ะ เหมือนเดิมค่ะ <laughs> คือใบมิ้นท์ ผึ้งต้องขอยกมาทั้งกระถางนะ เพราะผึ้งจะไม่เด็ดเข้ามานะ ผึ้งจะเด็ดเป็นใบๆแบบนี้นะคะทุกคน ใบมิ้นท์จะเป็นตัวช่วยในการลดน้ำหนักและสลายไขมันของเราในวันนี้ค่ะทุกคน เฮ้ย ใบมิ้นท์เนี่ยเขาจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา และก็ช่วยสลายไขมัน ช่วยลดน้ำหนัก ช่วยย่อยอาหาร ช่วยขับแบบว่าขับของเสียออกจากร่างกายนะทุกคน เอาง่ายๆเห็นอย่างนี้นะ ประโยชน์เยอะมากนะคะ แต่ก่อนอื่นเราจะใช้ใบมิ้นท์อย่างน้อย 6-7 ใบนะคะ เราจะเอาไปต้มในน้ำค่ะ ให้มันเดือดเลย เราจะใช้น้ำต้มใบมิ้นท์ค่ะ โอเค และนี่ก็เป็นน้ำต้มใบมิ้นท์ของเรานะ เฮ้ย ถ้าเรียกอีกทีก็คือน้ำต้มใบสะระแหน่นั่นแหละเธอ นะ ผึ้งก็ได้ต้มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวขอเปิดฝาก่อน ส่วนชานะ ผึ้งจะใช้ชาอูหลงนะ บางวันผึ้งก็ใช้ชาลิปตันค่ะทุกคน คือก็แล้วแต่ เพราะว่ามันใช้ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรใช้ได้เลยนะ โอเคค่ะ ผึ้งจะใช้ชาอูหลง ก็แบบเนี้ย ถุงชาค่ะทุกคน แล้วก็ตามด้วยน้ำต้มใบสะระแหน่นะคะทุกคน ง่ายๆค่ะ เนี่ยก็แค่เทลงไปกะปริมาณที่เราดื่ม โอ้โห นี่ขนาดอยู่ไกลนะเนี่ยแบบว่ากลิ่นของแบบว่าใบสะระแหน่หรือว่าใบมิ้นเนี่ยเฮ้ยตีโชยขึ้นมาหอมมากหอมหอมค่ะ และตัวน้ำของใบมิ้นนี่เฮ้ยสีเขียวเลยนะ เฮ้ยไม่ธรรมดา อย่ามองข้ามใบมิ้นนะคะทุกคนเขาช่วยสลายไขมันนะ ที่สำคัญนะแก้วเนี้ยโอ้ยเด็ดๆเลย ช่วยชะลอวัยเอาง่ายๆคือช่วยชะลอความแก่นั่นเองนะ และเวลาที่ดื่มให้ได้ผลที่สุดในการสลายไขมันและลดน้ำหนักนะ ตัวเอง สามารถเลือกดื่มได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงนะ ถ้ามื้อเช้าก็ดื่มชาก่อนกินข้าวอย่างน้อย 30 นาทีถึง 40 นาทีค่ะทุกคน นี่คือการดื่มมื้อเช้า แต่ถ้าเกิดว่า ตัวเองเลือกดื่มเวลาแบบว่ามื้อเที่ยงนะ เอาง่ายๆก็คือกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้ว ทิ้งท้องให้ว่างไปอย่างน้อย 1-2 ชั่วโมงก็ ชงสูตรนี้ดื่มได้เลยนะ และเพิ่งอยากจะบอกว่าสูตรนี้สามารถทำดื่มเป็นประจำแบบว่า ติดเป็นนิสัยได้เลยไม่เสียหาย เพิ่งอยากจะบอกอีกทีนะ ชาสามารถดื่มได้อย่างน้อย 3 แก้วต่อวัน อย่าเกินนั้นค่ะ มันไม่ดีนะ ก็ใครสะดวกจะดื่มทั้งเช้าและทั้งมื้อเที่ยงก็ได้นะ และที่สำคัญนะ ถ้าอยากให้เห็นผลเร็วนะตัวเอง เอาแบบว่าคุมอาหารมื้อเย็นไปด้วยนะเฮ้ยโคตรเห็นผลเร็วมากๆเลยค่ะทุกคน นะ ตอนนี้มันก็ร้อนมากเลย ร้อนจัดเลยอะ ก็เอาง่ายๆพักไว้ให้มันออกมาทางอุ่นนิดๆนะ ไม่ต้องอุ่นแบบว่าอุ่นเลยนะ ถ้าอยากให้เห็นผลแบบว่าชัดเจนเลยอะก็ต้องให้มันมาทางร้อนมากกว่าอุ่น ก็จะประมาณนี้ ค่ะสำหรับสูตรนี้ก็ลองไปทำดื่มนะ เอาง่ายๆทำดื่มต่อเนื่องหรือจะทำดื่มแบบว่าเป็นนิสัยไปเลยว่าเช้าฉันต้องดื่ม เที่ยงฉันต้องดื่มก็ได้ค่ะทุกคน รับรองเห็นผลแน่นอนค่ะ เรื่องพุงยุบ เรื่องน้ำหนักลด เรื่องสลายไขมัน แก้วนี้เอาอยู่ค่ะทุกคน ค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะทุกคน แล้วยังไงก็เจอกับผึ้งในคลิปต่อไปนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ มันยังร้อนอยู่ <laughs> อย่าลืมไปทำดื่มนะคะ